สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ไม่มีใครพูดด้วย
Happy New Year
ปีใหม่
อะไรปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่
ไอ้หนุ่ยเป็นปรสิต
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่แล้ว
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ ลงไปข้างล่าง
กูไปเอามา วันนี้เราทำการ อยู่ให้ตายสิบตัวในระดับเดียว
Sorry now
ตั้งช่วยตีดังน้ำมาหน่อย ดังช่วยตีดังน้ำมาหน่อย
โอ้ยตีบิดตีบิดสายเนี่ย ผมเอาไปแล้วกันสองคน
สวัสดีครับคุณดีเจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ชมรมคนติดเกม สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
อี เอ็น ทีวี
วันนี้ มาอยู่กับผม อี เอ็น เอ็น ที วี สองพันสาม และก็รายการ ARTER Cast Gaming ครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับ สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ นี่ผมจะไปตักขนมจีน โอเค แล้วเส้นหมดสิบห้าโล
คุณเลโอนะแม่เลโอเป็นคนทำเอ่อเขาเรียกว่าน้ำยำ น้ำยา น้ำยา
ใช้มือหรือใช้ส้อมดี
ใช้มือเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย เยอะแต่ว่า
มาต่อไป โอ้ย นะครับเราจะต้อง ช้าๆนิดนึง ก็นั่นคือบรรยากาศงานปีใหม่ครับลอง
โย่ โคตรโลกเลย
คือเดี๋ยว ผมไม่เน้นเนื้อได้ไหมเอาแต่น้ำอย่างเดียว
เออ ใช่ชน
เนื้อก็อยู่นี่ไง
เอาแต่เนื้อ
เดี๋ยวใจเย็นๆเอาน้ำด้วย แต่น้ำเราต้อง
อร่อยเลยเรียวแม่เรียวทำอร่อย
เหรอ
เออน้ำน้ำยาอร่อย
น้ำตอนนิดเดียวพอผมไม่ชอบกินน้ำเยอะ
โอเค พักอ่ะแมวพักไง
ไม่เอา
โอเคครับ
ไม่กินผัก
บ๊ายบาย
อ้วน
ทุกท่านนะฮะ ไม่ต้องเกรงใจกันเลย
ครับ
มึงซูมเลยเหรอ
หาไม่เจอ
อยากได้เยอะแค่ไหนเยโบ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว ศูนย์สวัสดีปีใหม่ โลงลาเบ
ใครไปภูกระดึงผิงไฟ
ไฟมันแรงไงเออ อุ้ย ครัวลูกคือ มันเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ตอนหกทุ่มก็จะเกิดการมะเวงโนสโมลัมเปียนะเกิดการมีพุ ปะทุขึ้นมาจากนรกขุมที่แปดเกี่ยวไหม เกี่ยวไหม
โดนลูกบึ้ม
ครัวลุกฮือครับ
หมูเผาแล้วแหละ
อือหือเขาเรียกควันจากซาตานเนี่ยน้องเอ้ย อือหือฉลูมอะไรฉลูม โอ้โห อือหือ อืม Smoke Beat Everyday ยินดีต้อนรับสู่ดีเจนะครับ
มาต่อ
เอาทิ้งเลยนั่นน่ะ
ออกออก ขูดออกก็ได้พี่โจ๊ก
โอ้ยรอคนดูก็พอคนดู
โอ้ลูกใหม่เบิ่มเพิ่งเอาวาง
เอาทิ้งเอาทิ้ง กินไม่ได้
แต่เนี่ย
จะได้เขาไอ้นี่มันตอนไหน
สื่อนะ
คนโจ๊กอันนี้กินได้ไหม
เขาเขาเรียกเขานะเขา
ก่อนก่อนอีบล็อกมาสามบล็อกไป
เขาครัว
ก่อนอีบล็อกมาลอง
คุณเชฟครับผม
กูไม่น่าให้แม็กดูเลย
ท่านผู้ชมครับ ผมได้มีเออเดี๋ยวขอโทษผมได้มีหน้าที่ในการเตรียมจานนะครับผมเลยเนาะ ไป มาแล้วครับ
ไอ้บ้าเอาจานมาใบเดียว
เอาละ
เอาสอมคันเดียวที่เหลือเอาไปเก็บ
สอง เออแม็กพนักงานเก็บฝากด้วยนะครับพี่ชาย
กลับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคนสวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบาน
ทำไม กูดูกูดูอยู่ แกกูโดนด่าแล้วพี่ อ่าเล่นยิบหาย
แม้แต่โค้กเราก็ไม่เว้นที่จะไม่ถ่ายนะครับผม เพราะโค้กนั้นคือสรรพสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลก
แต่อีแคทแคทมันมีลูกก็ดิ
อืม
อืม
โค้กอะไรเป๊ปซี่
พี่เลยชอบเคเนี่ย
เออแบบสี่เลย เฮ้ยมันไม่โฟกัสให้ มึงก็โฟกัสให้หน่อยดี
อืมโฟกัสแล้ว
เอามันโฟกัสให้นานตอนนี้
เธอแค่เพียงหนึ่งครั้ง เธอเองไม่ทันระวัง ลงคำพูดต่างๆนั้นนาเพียงแค่ลงอารมณ์คารมเขาดูดีๆ เจอแค่เพียงเท่านี้เธออ่อนล้า รักแล้วมักไม่ดูทำตัวเป็นงูไม่รักดู ก็เหมาะสมแล้วกับน้ำตา สุด ตอนเราจะไม่เคยลองตอนเขาจะเอาอะไรบอกรักเขาไปยังไง
โคตรชอบเลย ฟังทีไรแบบอารมณ์มันขึ้น
เธอเองไม่เคยดังนั้น มีแต่ร้องควรครางไม่ใช่รัก
อืม แสบตา เออหลับตาสัตว์
เนี่ยอยากให้พี่เจี๊ยบเล่นเพลงเองอะอยากเล่นเพลงเนี่ย
โอ้โห โห
ก็ สวัสดี
สวัสดีปีใหม่
พอ
เราพูด น้ำมองไหล
เหมียวมองอะไร
น้ำมองไหล
ได้คนละตัวเลยครับ
ครับปีใหม่นี้นะขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ มีร่างกายสุขภาพร่างกายหรือร่างกายสุขภาพร่างกายร่างกายสุขภาพไม่ใช่แข็งแรง ขอสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม
อ่าครับ
เนาะน้องเหมียวเนาะ เราไม่พูดเลย
ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขมากๆนะครับ
ครับ พร้อมกับแมวอีกสามตัวนะครับใครอยากได้นะผมไม่ให้ผมเอามาบอกเฉยโอเค
อ่ะ
see you again อ่านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา
เดียวเดียว
ห้าทุ่มห้าสิบเก้า เขาเขาจุดพลุกันหมดแล้วเลยนะเราไม่ให้มีพลุ
อีกเป็นชั่วโมงนี่
ไหนอะ
อีกเป็นชั่วโมงใช่ไหมหกทุ่ม
หกทุ่มแล้ว
เออใช่อีกเป็นชั่วโมงเลย พี่โจ๊ก อยู่กันนู่น ผมใกล้จะตีหนึ่งเลย
ก็ หกทุ่มก็นั่นเลยตอนนี้เป็นเวลาหกทุ่มแล้ว โอ้ไม่ไม่ครับวันเวลาก็ได้ผ่านไปแล้ว ดังทำไมนะ
เล่นกันนี่กันนู่น
เอาไปไหนไปโจ๊ก สงสัยก็ซื้อละมั้งเนี่ย
อ๋อ รู้เลยว่าไปไหน
โอ้เจะเลือสี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์